Game. Pixel Battleship, nah, ini game terkait dengan yarn oka. Untuk bermain game yarn akan ada cara mengumpulkan แบบต่างๆมาได้แ,แล้วก็ตลอดตลอแบบมันจะเสียเงินต่างกันกันเนี่ยใส่ผลึกซื้อใส่เพชรม่วงซื้อใส่เงินซื้อแอ้ฟอกที่ว่าเก่งๆก็จะเน่ยพวกหายยาพวกอีกปิกใส่เงินลายใส่เงินฟานสามหลอดชิปิน ใต้แบบตีมอวกาศเป็นยานอวกาศมีติดตั้งปืน,ปนติดตั้งมิไซตติดตั้งเลเซอร์ปืนเลเซอร์อแอดมิเล,น,เลนมาได้ประมาณ1นหล,ลัเราจะมีะดูเลือประมาณ12คน สะสมแหละสะสมแหลเก็บแหลเก็บนี้ยปวดเพชรมัวมจะเป็นการเราเดินการตัวสีม่วงนะการเหลอเดยบุดแลเด้มันจะให้กุดแหละตอนนี้อันเป็นอัพมาไเวลซิปละเ่อัพเป็นเวลสเะ อัปเดตเราจะใส่กาดน์นประมาณ 42k ตอนนี้เขามีเกา่า 17k อัพเลยในการอัพมันก็จะใช้เวลาประมาณ10นาทีโอเคเขาทษน้ำละลายโฆษณามาคัดจงังหวะโอเค เดี๋ยนี้ก็จะประมาณตอนนี้แอดมินอยู่ในระดับเช็ดรอยปลายเจ็ดร้อยสิบแปดมันก็จะมีระดับตัวดิเมนประวัติการเข้ามาปนแอดมินสักสามชั่วโมงก่อนหนึ่งวันก่อนสามวันก่อนก็จะมีนี่แหระดับคนเก่งๆทีมเก่งๆ มีซื้อทีมซื้อ,อยังกันมาตัวตน,นี้เป็นภารกิจที่เยาเห็นตอลอดเที่ยวเทาเห็นสำเร็จเทาก็จะได้นั้นได้นีเลยเหตุฮาเพื่อนหับสมัรคสีหลูกเรือต้องหับสมัครลูกเลืออ,ลอ,อีกสีนมันจะได้ได้นึงไม่เคแล้วก็เก่าสิบเคถ้าใต้เข้มตัวนี้หูมันจะออกเป็นแบบพิกเซล จะเป็นตัวแอปเปลตัวกระตูนแอปเปิลเงินลบยังกะเทดีเลยนีจะมีก็มีการเกมนี้จะมีการเก็บเงินที่รอยมในโอกาสนำกาจะมีเบิร์โฆษณาแล้วมันก็จะได้สตาร์แบบเบิร์โฆษณาจบมันก็จะมีได้เงินได้เงินต่างๆ มันก็จะให้เงินเท่าโอเคเราก็จะได้เงินจากเบื้องโฆษณาจบเบื้องกองรับเข้าวะเดี๋ยวเราจะได้งินจาเบื้งโฆษณาจบเจ็บเจ็บแล้วมันจะมีการไปออกลบออกย่าง ตนนัวดินแบนหันขามันจะมีไอ้ตัวแห่อัปเกรดย่านต่างๆแต่ตอนนี้ย่าแนแอนดมินยังหน่อยต้องเพิ่มขนาดของย่านให้มันใหญ่กว่า,านยายีา้จงจะม,มีพื้นที่ว่างของใน,นลงได้ตอนนี้มัยนตมีพื้นที่ว่างลงสัง คอลเลกชันวอนนี้เราอยู่คอลเลกชันตัวใดมันว่คอลเลกีเว้ยก็เธอจะกดเข้ามามันจะแลนเข้ามาคอลเกซีตัวย แบบโอเคในนันตัวนี้มันจะมีนะเนาะคล้ายๆคือแบตเตอร์พาร์ตมันจะมีให้เราเปิดตั้งแต่ซ่าวประจิตซ่าวสี่สิบหกสิบไปเลยกระใจรางวัลเอาไปเลยปลดล็อกปลดล็อกรางวัลเอาไปเลยตัวนี้ก็จะกดใช้พีเมียร์รับแบบพรีเมียร์ก็น่า,านนจะมม์มินอาสมาร์ทเปิของดี ต่างใจของเขาแต่เคาต้องเติมเงินเรียนเนี่ยประมาณ8.48เนี่ยเคาจึงแสดงคลองดีๆนะมาต่อเนะเดี๋ยวมกบเนนเก็บแหละได้สักหลยนะ ก็คันห้องไปหลายๆเธอก็ตื่นต้นตลอดนะเข้าตรงได้ลินประจำแบบว่าตลอดเวลา,วามันจื่อเสี บินกายเขาสามารถกดเอาได้แถมสามารถสื่อลูกเรือ,อยังได้ไม่ใช่มีระยะเวลาจากสุอมงมันช่มาหลอกมไม่แต่สุโม,มงจะบินกายมาอีกเถื่อเราก็สามารถเลือกสื่อได้ว่าเขายากได้ลูกเรือคนใดคักบอลสันสี แตไปนะตอนนี้เขาก็จะมีแลก็มีการแตวตอนนี้เขาสองร้อยปลายถึประมาณหนึ่สิบห้าคเขาสัมสมันจะมีห่องยิม สามารถเอาหลอดเลือดมาไอา้มาฝึกแดดของยิมเตอร์คักอยู่ตัวนี้สืบคนกระขายคือเอ่อเป็นระบบว่าให้เขาฝึกเขาสามารถผลิตอยังเทคโนโลยียังใหม่เลยของสืบคนเนี่ยมีคักอยู่ตัวนี้จะเป็นนี้ตัวนี้จะเป็นเตาพลังงาน เป็นมีสองเตามีสามเตาตัวนี้ก็เป็นอ่าบอลผักของไอ้หล,ลูกเลือดสำคัญนะถ้าว่าบอลผ่าขโมยพ่อคือดุสิละสิบสองทำสิบสองสิถ้าว่าบอลผ่าขโมยพ่อ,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 น,พอ,พอนี่เขาสิบวาสามารถเอาเกณฑ์ลูกเลือดมาอยู่ในญาณเขาได้หลายคนเขาต้องอัพไอ้อัพไอ้มันได้เวลสูงสุดเลย เขาจะใส่หลุดเลือะได้ประมาณนี่คือแอดมินอัพซามมอนทีนอนเนี่ยให้เป็นเมลซีมัสมกรสามาถเอาหลุดเลือได้ประมาณสิบสองคนสำคัญแล้วกับปืนต่งตางๆพยายามอัพอัพมันสูงๆ,ๆเลยเวลาที่เขาไปต่อสู้แต่ละเธอเนี่ยเขาต้องใส่เบลสูงเขาจะสู้เขาได้แต่ถก็เป็นโล สำคัญตัวนี้แอดมินอัปเดตัวเก่าเงินยังน้อยนะมันยังมีอัพต่อได้อยู่แต่แอดมินบอสอมารถอา่ายังบอสทันหงเงินได้ไลายพอยังต้องโูมให้ไดไลายก่นนี้ก่อนเพื่อต่อสู่กับเขา,าจะมันเสียเปียกเขาละ มันจะมีรูบตลาดอีกเดี๋ยเาก็จะเอาเครื่องต่างๆมาขายก็มีราคาอยู่ด้านขวาม,มือเนี่ยด้านซ้ายจะเป็นรายการเหมือนกันที่เขามาขายแต่ว,ว่าแอดมินก็บมอละเอียดไปในยตัวนี้มีตัว,วถ,ถ้าผสมอย่างอันนี้นขเขาจะลึกเสงอคนดียลองไปเบิรงในคลิปของต่างประเทศหลายๆคนที่กะลิ่นเก่งก็งกลิ่น ย่านโอกาสเขาโหดแล้วนะย่าน,นมันยังก็ยังธรรมดาเลยนะยังมาทันแข็งแข่งไปได้ยังมาทันแข็งแข่งไปได้ต้องโหดกว่านี่ต,ต้องอัปเกรดปืนนะไม่หน,นุนโหดกว่านี้มันจะสีมันจะสีส้มขนาด ก็เดินโอ้ขักเลปืนยังยังหมดโหดละแต่ของมนปืนยังอย,อยังเปียวนึงเวยางเยวต้องอัเปินโดกันเนี่ยมันใส่ไอแหล่นลายต้องดมไนปเนีน่ตอนนี้มแหน,น,น้อยเดยเนี่เจ็อยไปต้องมเจ็ด่ออโ,โอเคเื่อย,อยังเนี เปลอเคืองมันชวพวกนกมาขายเราต้องใส่เหรียญในการสืบอ๋อนี่ลลองกดสือมันจะได้นี่ตัวนี้นอัเป็าอะรตั้มันบุบิไายสืบมาตีเขาได้ตอนนี้เก่าสมกชโงนะบุยตีเขาได้เขาถือโอกาสตัวนี้เ,เก็เบผมเงินแหลเงิน โอเคล้วก็มาอัพพ่ยามอัพปืนอัพปืนให้โหดไว้ปืนโล่พลังงานงเนีเขาอัพ,พมันแห้งไว้แล้วก็ลุกเรือเขาอย่างอัพ,พน่ะตอนนี้เขอให้เป็นเงินยังพอพออพอได้ตอนนี้กัน่นนก็อัพ,พนกันใสงนกล่อย อะไรอย่างเงี้ยอักเดี๋ยวนี่บอนะทีแอดมินิมตเนี่ตัวนี้นี่นะมีตัวนี้มีตัวนี้แอดมินิมัตัวน,นตัแต่กาแพงแต่กแพงบริษัทคิดเบทีลดแอนดนกปืนพวกนี้้มันเอาไปต่อสู้กับเขา พื้นที่มันห่างกว่านี้นะแต่เธอที่เอาอัพพื้นที่เขา,าก็จะห่างขึ้นสามารถเอานาเกินมาสร้างใส่ได้แต่ตอนนี้แอนดมินต้องเอาเงินเจ็ดร้อหาสิบเอามาอัพโจมเกมนีม้ต้องใส่ความอดทนหลายเปลี่ยนแต่ภายที่เล่นเกมนี่ต้องใจเย็นๆค่อยๆเล่น เวล,ลาไลยก็ค่อยๆเล่นน้อยไปเดี๋ยวก็งานเขาก็จะโคดเองคือตอนนี้เนาะโคดเถรเลยมีปืนมีไฟมีอย่างงานบุกใหญ่ตะกินนิดหน่อยนะไออันเม็นอัพเวลอัพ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 ปืนอัพอย่างต่างๆไอมันโหดขึ้นไอล้ลูกเลือห่อนมันสามารถ ขึ้นได้เลเรเวลมันขึ้นได้ทุกๆเตีแถวออกไปต่อสูถาว่า้ต่อสูซ้ำเร็พวกนี้มันเีเวลขึ้นนะนี่คือบางตัวก็สามเมม,มอมาใหม่เลหาตัวสีมเซิมนีมนนนนน่เป็นสไต์อันะนั้นพวกตัวหายตัวหายตัวมีดาวมีดาว ね Jeg pleier å slippe inn bilder hjemme. จำนวนการอัปเกรดเขาเต็มเขาต้องถ่ายพร้อมตัวแรกที่มันอัปอยู่มันอัปแล้วตอนนี้แอดมินสามารถอัปได้พร้อมกัรประมาณ4อย่างต่อแต่ตละอย่างใช้เวลาประมาณเป็นวัน2งวันเพิ่ตัวครอพร้อมเนียวสูงเลยเด็กก็เลยต้องใส่หลายวันใส่เวลาเดินเกมนี้มอสสำหรับคนใจเย็นนะค่อยๆเลิน เก็บเล็กเก็บหน่อยไปโอเคสมนีก,ก่อนเนาะมันมีครอบคลบมนะเทคนิคต่างๆแล้วยแอดมินชิามาเล่าฟังเติมโอเคสำหรับอีพีนี้สมนีก่อรถ้าแอดมินสามารถขยายเพื่อใหญ่กว่านี้แล้วแอดมินจิมาสั่งให้เบิรงว่าแล้วสื่ออุปกรณ์สื่อ,อยงังมาเติมมาสั่งนะมันต้องเห็นจังใดโอเคสมนีก่อนบ๊ายบาย